I saw it coming. I guess it had to be done. Our love was fading.
Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Phetnpnn ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะมา unbox น้อง MacBook Air เอ็ม วัน นอกจากที่เราจะมา unbox แล้วนะคะ เราก็จะมาบอกเรื่องสเปคว่าทำไมเราถึงเลือกสเปคนี้ แล้วก็รวมถึงเรื่องราคานะคะ ในการใช้สิทธิ์นักเรียนนักศึกษาของเรานะคะ ว่าใช้สิทธิ์ยังไง และใช้เอกสารอะไรในการยื่น Apple บ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดในคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลย คือแค่ packaging ข้างนอกเนี่ยก็รู้แล้วนะคะว่ากล่องเนี่ยมันแน่นหนามากๆทุกคน แล้วมันไม่เหมือนกล่องแบบทั่วไปนะคะ ก็คือตรงนี้เขามีแบบให้เราดึงเปิดได้เลยเออตื่นเต้นนะ น้อง MacBook ของเราอยู่ในนี้แล้ว เปิดตรงนี้นะคะ มันก็จะดึงตัวน้อง MacBook ออกมาเลย แล้วก็ดึงออกมา ชื่อว่า มาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือน้อง MacBook ของเรา ก็คือทุกอย่างของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลยค่ะทุกคน ดึงได้เลย เปิดพร้อมกันค่ะทุกคน ว้าว น้องสะท้อนแสงแดดมากค่ะ และในตัวกล่องของเขานะคะ ก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็คู่มือนะคะ แล้วก็หัวชาร์จ คือกล่องเขาดีมากๆเลยนะทุกคน คือไม่ต้องกลัวว่าน้องจะกระแทกอะไรเลย คือเขาแพ็คมาแน่นหนามาก กล่องเขาคือสุดปัง นี่นะคะทุกคน แล้วก็เป็นพลาสติกใส ซึ่งเราก็จะต้องลอกออก ว้าว <laughs> อ่า อู้ ทุกคนเพชรแค่อ้านิดเดียวเอง มันมีเสียงเปิดเครื่องนะคะ เสียงเขาละมุนมาก เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เลยอะทุกคน คือจะต้องบอกว่าเราตื่นเต้นนะ เพราะว่านี่คือ MacBook เครื่องแรกของเราจริงๆ เราก็จะใช้แบบ iPhone iPad อย่างเงี้ย
To use English as the main language, press the return key.
เราก็จะใช้แค่ iPhone iPad นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็น MacBook เครื่องแรกนะคะ ที่เราตั้งใจจะซื้อมาถ่ายงาน ดีใจตื่นเต้นมากเลย โอเคค่ะทุกคนการ unbox ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอไปตั้งค่าก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้าโอเคค่ะทุกคนก็สดสดร้อนๆนะคะ คือของเพิ่งมาส่งถึงมือเมื่อกี้เลยเราก็รีบมาทำคลิป unbox นะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะหยิบจับน้องเขามาเล่นมาอะไรแบบนี้นะคะ และหัวข้อแรกนะคะที่เราจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือวันผลิตค่ะ MacBook Air เครื่องนี้ของเรานะคะ ผลิตเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือยังไม่ถึง สอง เดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงสเปคนะคะ ว่าสเปคเครื่องของเราเป็นสเปคอะไรนะคะ สเปคเครื่องของเรานะคะ ที่เราเลือกมาจะเป็นสเปคเริ่มต้นนะคะ ตามนี้เลยเหตุผลที่เราเลือกสเปคตั้งต้นนะคะ ก็เพราะว่าเราใช้งานไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะ สองถึงสาม ปีนะคะ ไม่เกินนี้เราเลยคิดว่าในการที่ตัดวิดีโอลง YouTube นิดหน่อย ตัดงานนิดหน่อย นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของงานเอกสาร เราไม่ค่อยได้เล่นเกมนะคะ เราก็เลยเลือกสเปคนี้ เพราะเราคิดว่าแรมและชิปที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียงพอกับเรานะคะ และเราก็จะเอาข้อมูลของเรานะคะ ไปเก็บไว้ใน external ก็จะเป็นการประหยัดพื้นที่ของเรา นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ของเรา เราเลยเลือกสเปคนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของราคา เราได้ MacBook เครื่องนี้มานะคะ ในราคา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาเต็มจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เพราะว่าเราใช้โปรโมชั่น Back to School นะคะ หรือว่าสิทธิ์นักเรียนนักศึกษานั่นเองค่ะ ในโปรโมชั่นเขานะคะ ในการซื้อ Mac หรือว่า iPad นะคะ ก็จะได้แถมมาด้วยนะคะ เป็นตัว AirPods นะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากได้ AirPods ที่มันอัพรุ่นขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถเพิ่มเงินไปได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการใช้สิทธิ์นักเรียนนักศึกษานะคะ ว่าเราใช้เอกสารอะไรในการยื่นบ้าง คือในการที่เราสั่งของนะคะ ทาง Apple เนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเราว่าเขาต้องการเอกสารยืนยันนะคะ ให้เราส่งเอกสารยืนยันกลับไปให้เขา ซึ่งเอกสารที่เราส่งไปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์ด้วยกันค่ะ หนึ่ง จะเป็นบัตรนิสิตนะคะ บัตรประจำตัวนิสิตนักศึกษาของเรานั่นเอง สอง เราแคปหน้าเว็บไซต์นะคะ ที่มีชื่อนามสกุลและรหัสนิสิตรวมถึงรูปของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ สาม เราแคปตารางสอนส่งไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นการยืนยันให้แน่ชัดนะคะ ว่าเราคือนักเรียนนักศึกษาจริงๆค่ะ แล้วก็ส่งทั้งหมด สาม ไฟล์นี้ค่ะ แล้วก็ผ่านเลย และต่อมานะคะทำไมเราเลือก Mac ไม่ใช้ พี ซี นะคะ ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าในการตัดคลิปลงช่องของเราในทุกคลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นการใช้ พี ซี ตัดทั้งหมดนั่นก็คือ Premiere Pro นะคะ ซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าในการที่เราเนี่ยทำตัวปกหรือว่าตัวสติกเกอร์ ตัวอะไรต่างๆนะคะ ใน iPad เนี่ยในการที่เราจะส่งต่อไปให้เครื่อง พี ซี นะคะ จะต้องอัปโหลดผ่าน Google Drive นะคะ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเออ มันจะเข้าถึงเลยอะ ไม่ได้หรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบเป็นเรื่องนิดนึง เราก็เลยตัดสินใจที่เราจะซื้อ Mac นะคะ เพราะเขามีการส่งต่อข้อมูลโดยการใช้ AirDrop นั่นเอง ซึ่งน้อง AirDrop เนี่ยจะบอกว่ามันคือที่สุดอะทุกคน ความสะดวกสบายขั้นสุดมากๆนะคะ เวลาเราทำอะไรเนี่ย เราก็จะส่งผ่าน AirDrop ซึ่งมันแบบถึงเลย แล้วก็ไฟล์นะคะ ไม่เล็กลงด้วย ก็คือเป็นไฟล์ที่ปกติเลยทุกอย่างนะคะ นั่นก็คือเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจในการซื้อ MacBook นั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หัวข้อที่เราได้นำมาบอกก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่น Back to School เนี่ยก็ยังมีอยู่น่าจะประมาณถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะคะ มันคุ้มมากๆจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้น้องเขาก่อนนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าพบเจออะไรที่อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเนี่ยก็จะเจอกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ รวมถึง accessory นะคะที่เราได้ไปซื้อมาเป็นอุปกรณ์เสริมของน้องนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี Type C นะคะ หรือว่าจะเป็น Eternal เมาส์ไร้สาย กระเป๋าที่เราได้สั่งซื้อมานะคะ ในราคาประหยัดจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวเราลองไปใช้ดูก่อน ถ้าดีหรือไม่ดียังไง เราจะมาบอกเพื่อนๆในคลิปถัดไปแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบให้ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
I saw it coming. I guess it had to be done. Our love was fading.